ฟังวิโรจน์ก้าวไกลพูดในสภาแล้วฉันก็รู้สึกว่า คุณวิโรจน์เนี่ยดูถูกน้ำใจคนเสื้อเหลืองไปนิดนึงนะ หลายๆเรื่องอะที่บอกว่าการที่ใช้ความรุนแรง กับทะลุวังแก๊งทะลุวังอะไรเงี้ยทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสื่อมเสีย การที่จะต้องเอาผิดคนพวกนี้เพราะว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้ คุณวิโรจน์คะ คนรักสถาบันที่ไปรับเสด็จเนี่ย ทุกคนเนี่ยเจอกันหมดรู้จักกันหมด แล้วก็ คือ พวกเราก็อดทนนะคะอดทนจนถึงที่สุดแล้วค่ะ มันถึงได้จุดเดือดประหลอดแตกเนี่ยคืออดทนจนถึงที่สุดแล้ว กลุ่มทะลุวังกลุ่มสามกีบด้อมส้มไม่ได้เพิ่งทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยแต่ว่าทำมานานแล้วเราก็อดทนกี่ปีมาแล้วคะม็อบคุณน่ะ แม้แต่ว่าคนที่แม้แต่สลิ่มโซเชียลที่พวกคุณบอกว่าเป็น IO เนี่ยพวกเราก็ มาจากทุกที่ทุกทางไม่มีใครรู้จักใครเลยค่ะเหมือนกับจอมยุทธเป็นโรงเตี๊ยมค่ะมาเพื่อช่วยสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยกระทรวงดีของลุงตู่เนี่ย ช้า เราก็มากันเลยนี่ก็เป็นแอดมินเพจหลายเพจนะช่วยกันแชร์ข่าวช่วยกันเขียนข่าวช่วยกันนำเสนอข้อเท็จจริง แล้วก็ติดตามม็อบแล้วก็นำข่าวมาเสนอ คืออยากจะบอกคุณวิโรจน์นะคะว่าคุณจะบอกว่าต้องเอาผิดกับพวกที่ใช้ความรุนแรง กับพวกแก๊งทะลุวังทำให้ พระเกียรติยศของคือทำให้แบบ ทำให้สถาบันเสื่อมเสีย คนเหล่านี้เนี่ยไปรับเสด็จทุกที่คนเหล่านี้เนี่ย ไป ทำเพื่อในหลวงทุกที่ คุณจะไปเอาผิดกับคนเหล่านี้ทำไม คนที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสื่อมเสียเนี่ยคุณลองทบทวนที่ว่าเป็นใคร คุณดูถูกคนอื่น คุณลองคิดดีลองไปสำรวจซิว่าในพรรคก้าวไกลของคุณเนี่ย เป็นมีคนเป็นอวตารไหมในการแชร์ข่าวลวงข่าว fake news ข่าวอะไรอย่างเงี้ยคุณลองไปทบทวนดูดิ ฮะ ใครกันแน่ที่เป็นคนด้อยค่าสถาบัน ตอนที่ฉันเป็นแอดมินเพจแล้วก็ช่วยกันเนี่ยเหมือนโรงเตี๊ยมเลยมาจากจอมยุทธแต่ละทิศแต่ละทางเนี่ยช่วยกันนำเสนอข่าวข้อเท็จจริงเนี่ย โอ้โหช่วงวัคซีนเนี่ยเราก็ช่วยกันเต็มที่เลยนะตอนที่คุณธนาธรไลฟ์เรื่องวัคซีนเนี่ย เราก็แบบมาจากทุกทิศทุกทางเลยมาช่วยกันแม้แต่เพจคณะ ก้าวหน้าก้าวไกลเลยเนี่ยก็มีแต่สลิ่มท็อปฟอร์มที่อยู่ในโซเชียลมาช่วยกัน คุณลองทบทวนดิ ว่าใครกันแน่ที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสื่อมเสีย วาทกรรมของคุณน่ะอยู่แต่ในสภาขอเชิญมาลงถนนถ้าคุณคิดว่าด้อมส้มสามกีบเนี่ย ควรจะเป็นที่ปกป้องคุณควรที่จะลงถนนแล้วคุณก็เอาตัวของคุณนี่แหละมาปกป้องอย่าได้แต่อยู่ในสภาคุณวิโรจน์ คุณวิโรจน์ตอนนี้หายสั่นกันแล้วเหรอเรื่องเกี่ยวกับเครือข่ายเรื่องเกี่ยวกับ การล้มล้างการปกครองของคุณน่ะศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งแล้วไงว่าให้ล้มเลิกอย่าทำสิ่งเหล่านี้แต่เครือข่ายของคุณก็ยังไม่หยุดอีก คุณฟังไหมเนี่ยศาลเนี่ยคุณฟังไหม บอกให้ล้มเลิกพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยคุณฟังไหมแล้วการอภิปรายในสภาเนี่ยดิฉันถามหน่อย คุณควรที่จะอภิปรายเรื่องการทำมาหากินปากท้องของประชาชนไม่ใช่มาอภิปรายเอาผิด คนรักสถาบันมาด้อยค่ากันในสภา คุณควรที่จะทำอะไร แล้วการที่คุณบอกว่า มีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะว่ามันเหตุเนี่ยก็คือมีการป่วนขบวนเสด็จกรมสมเด็จพระเทพคุณก็ควรไปตักเตือนคนเหล่านั้นไม่ใช่มาด้อยค่าคนรักสถาบันในสภา พวกคุณเนี่ย ยากจะกู่กลับแล้วจริงๆยากแล้วจริงๆ ทำงานเพื่อประชาชนมั่งเถอะไปเป็นสสนั่งอยู่ในสภา อย่าคิดแต่เรื่องแก้ไข112หรือว่าปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์กันอย่างเดียวเห็นทำอยู่เรื่องเดียวเนี่ยนะ ทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างเถอะถ้ายังมีจิตสำนึกอยู่อะ